และบริหารความปลอดภัยอาคารผู้เชี่ยวชาญนะคะ การดูแลรักษาด้านความปลอดภัยทั้งในบ้านและอาคารค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล
อ่าขอบคุณนะคะอาเชิญนั่งเลยค่ะ
ที่จะเข้าไปทำความสะอาดบ้าน
ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณณัฐวุฒินะคะช่วยนะคะ อธิบายหน่อยนะคะ ว่าบ้านเราปลอดภัยเนี่ยไม่หวั่นภัยพิบัตินะคะ เป็นยังไงคะ
ก็ผมณัฐวุฒินะครับในนามของสมาคมผู้ตรวจสอบและบริหารความปลอดภัยอาคารนะครับ ก็วันนี้ได้รับเกียรตินะครับที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของบ้านปลอดภัย
สัญญาณเตือนภัย
นะครับห่างไกลภัยธรรมชาติจากอุบัติภัยใกล้ตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่
ก็ในหัวข้อนี้นะครับ ก็ทางกทมเนี่ยเขาจัดทำเอกสารคู่มือนะครับ ให้สำหรับประชาชนนะครับ
ค่ะ
ก็ภัยธรรมชาติที่อยู่เฉพาะในกรุงเทพนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอกัน
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ประมาณสามตัวนะครับ ก็ประกอบด้วย
ค่ะ
น้ำท่วมนะครับ ตรงนี้น้ำท่วมจะชัดเจน
ค่ะ
เพราะว่าบริเวณนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเสี่ยงกับน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับ ก็ถ้าหากเราได้ติดตามข่าวเนี่ยน้ำจะท่วมมาจากตั้งแต่ปทุมธานีอยุธยามานะครับ มาจนถึง บริเวณ เส้นเขาเรียกเส้นคูบอนใหม่มั้งครับข้างหลังนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำท่วมค่อนข้างพอสมควรนะครับ ซึ่งปัญหาน้ำท่วมเนี่ยกทม ก็ เนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่น้ำมาค่อนข้างเยอะก็การเตรียมตัวรับมือเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ หลายๆหลังเนี่ยเจอน้ำท่วมนะครับ พอเจอน้ำท่วมเนี่ยทำอะไรไม่ถูกนะครับ น้ำเข้าบ้านบางหลังเนี่ย ติดตาม ติดตามข่าวสารโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเรื่องน้ำท่วมมาเนี่ยนะครับ หลังจากปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีการจัดทำแผนคู่มือตรงนี้ แต่เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดตั้งแต่ปีที่แล้วว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนะครับ น้ำท่วมนะครับ บางหลังเนี่ยคือน้ำท่วม น้ำท่วมบ้านปุ๊บบางหลังก็คืออยู่ในสภาวะที่น้ำเข้ามาในบ้านแล้วนะครับดังนั้นเวลาน้ำเข้ามาเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
บางคนเนี่ยตื่นตระหนกตกใจน้ำท่วมเข้ามาเนี่ยของที่อยู่ชั้นล่างเนี่ยต้องเก็บขึ้นมาข้างบนให้หมดนะครับ
ค่ะ
เราเก็บขึ้นมาข้างบนหมดเลย เรื่องไฟฟ้า เรื่องไฟฟ้าเนี่ยเวลาน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดไฟรั่วได้นะครับ
ค่ะ
พอเกิดไฟรั่วเนี่ย ก็อันตรายถึงชีวิตนะครับ ปีที่แล้วถ้าได้ดูข่าวเนี่ยนะครับ ก็คนมีเสียชีวิตจากไฟไฟไฟดูดเนี่ยก็หลายคนนะครับ ระหว่างที่น้ำท่วมเนี่ยเราเก็บของนะครับ เราต้องตัดจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ
ไว้ใช้ในในในระหว่างที่เราอยู่ในบ้านที่น้ำท่วม
ค่ะ
อาหารนะครับ สิ่งจำเป็นต่างๆ ยารักษาโรค
ค่ะ
อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ อย่างเช่นโทรศัพท์นะครับ อาจจะต้องมีการเตรียมแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเตรียมพวก อุปกรณ์ที่เอาไว้ส่งสัญญาณแจ้งเหตุหรือว่าเตือนกับเพื่อนบ้านรอบๆนะครับ แล้วก็มาเนี่ยมีบ้านที่ยังไม่โดนน้ำท่วม
ค่ะ ค่ะ
บ้านที่ยังไม่โดนน้ำท่วมเนี่ยที่เขาต้องเตรียมการก็คือก่อนนะที่น้ำจะมาถึงนะครับ บางหลังจะสังเกตเห็นแล้วว่า
ค่ะ
ตามท่อน้ำทิ้ง ตามกระเบื้องนะครับตามในห้องน้ำชั้นหนึ่งเนี่ยน้ำจะเข้ามา
ค่ะ
ก็คือปุดๆเข้ามาอาจจะในบ่อพักหรือว่าตามชักโครกห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยสิ่งจำเป็นถ้าหากน้ำเริ่มมาเนี่ยเราต้องทำการอุดอุดพวกบ่อพักหรือว่าท่อต่างๆที่ต่อเชื่อมจากภายนอกเข้ามาในบ้านเพื่อกันน้ำไหลเข้ามานะครับ อาจจะเป็นอุดด้วยถุงทรายหลายๆที่เขาใช้ถุงทรายนะครับ ชักโครกชั้นหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันตันนะครับ พอตันเนี่ยบางที่ก็จะเอาถุงทรายเนี่ยอุดเข้าไป แต่เวลาอุดเข้าไปเนี่ยต้องระวังนิดนึง อุดเข้าไปเนี่ยเราจะต้องมีเชือกมีอะไรผูกด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยบางที่นะครับเขาอุดเข้าไปเสร็จ
ค่ะ
เวลาน้ำท่วมมาเนี่ย
ค่ะ
เราไม่มีเชือกไม่มีอะไร แล้วเวลาพอน้ำหมดปุ๊บเนี่ยถุงทรายมันไปอยู่ข้างใน
อ๋อ
อยู่ข้างในมันก็เอาออกมาไม่ได้
ค่ะ
<laughs> มันก็ตันนะครับ แล้วก็พวก บ้านเวลาจะเตรียมตัวนะครับ พวกที่เกิดรอยร้าวต่างๆ ตามบ้านนะครับ รอยร้าวตามผนังตามโครงสร้างอาคารเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะครับ เวลาเราจะเตรียมตัวเรื่องตัวเราเรื่องการใช้งานห้องน้ำอาหารเนี่ยตัวโครงสร้างบ้านเนี่ยก็ต้องดูด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยโครงสร้างที่มันชำรุดเสียหายแตกร้าวนะครับ ถ้าน้ำมาเยอะสูงมากอย่างนี้ตะกี้ที่บอกว่าสองเมตร
อะฮะ ค่ะ
นะครับสองเมตรเนี่ยเวลาน้ำขึ้นสองเมตรเนี่ยน้ำหนักมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ค่ะ
มันดันสามารถดันให้ตัวบ้านเนี่ยพังได้เลยนะครับ และยิ่งบ้านที่มีรอยร้าวนะครับ มันก็จะเป็นจุดอ่อน พอน้ำมาปุ๊บเนี่ยรอยร้าวเนี่ยจะแตกแตกขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็พัง ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ อันนี้คือตอนน้ำมา พอน้ำมาปุ๊บเนี่ยต้องเตรียมอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอน้ำไปแล้ว
ค่ะ
จริงๆมันจะมีสามตัว ก่อนมาระหว่างแล้วก็แล้วก็คือหลังไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะเล่ารวมๆไปแล้วเนี่ยน้ำที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยนานๆ
ค่ะ
ที่น้องบอกก็คืออย่างแถวอยุธยาปทุมธานีสองเมตรนะครับ พอสองเมตรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเวลาน้ำไปแล้ว หลักง่ายๆเลยนะครับหนึ่งก็คือพวกความเสียหายต่างๆที่เรามองเห็น
ค่ะ
ตัวบ้าน สีเราเห็นชัดเจนสีลอกมีคราบด่างบอกระดับน้ำชัดเจนว่าตอนนี้น้ำมาเนี่ยสูงเท่าไหร่
ชี้จุดชัดเจน
เห็นชัดเจน
อา ค่ะ
ตัวนี้นะครับหลายๆที่เนี่ยเขาเป็นเกณฑ์ในการวัดได้เลยว่าระดับน้ำบริเวณนี้เนี่ยเขาสูงกี่เมตรนะครับนอกจากรู้ระดับน้ำระดับน้ำแล้วเนี่ยบางหลังนะครับ รู้ด้วยว่าบ้านทรุดหรือไม่ทรุด เพราะว่า ไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอหรือเปล่าเพราะว่า บ้านหลังไหนถ้าเกิดมีอาการทรุดตัวนะครับแล้วมีมีน้ำเนี่ยเข้ามานะครับเราจะสังเกตเห็นว่าแนวเส้นน้ำเนี่ยกับแนวพื้นบ้านเนี่ยไม่ขนานกันจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันไม่ขนานกัน
อืม ค่ะ อื
พอไม่ขนานกันก็สันนิษฐานได้ว่าบ้านอาจจะมีการทรุดตัว
ม
อันนี้อาจจะทรุดก่อนหน้านี้หรือว่าทรุดจากน้ำก็ได้เพราะว่าน้ำมาสองเมตรนะครับน้ำหนักมันมาด้วยสองตันสองตันต่อตารางเมตรนะครับไม่ใช่น้อยนะครับโดยทั่วไปออกแบบบ้านเนี่ยรับน้ำหนักได้ประมาณสองร้อยกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมประมาณสี่คนนะครับยืนในหนึ่งตารางเมตรนะครับแต่นั่นมาสองตันก็ต้องระวังเรื่องของโครงสร้างว่ามันมีความเสียหายยังไงบ้างอุปกรณ์ต่างๆท่อน้ำนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยจำเป็นสำคัญเพราะว่าเวลาน้ำท่วมอุปกรณ์พวกนี้เนี่ย
ค่ะ
มันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยน่าใช้เพราะมันจะอันตรายไอ้พวกไฟฟ้านี่มันมันไม่ชอบน้ำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปลั๊กต่างๆพวกนี้นะครับบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับตู้ไฟต่างๆเนี่ยก็ต้องก็ต้องระวังนะครับก็หลังจากน้ำไปเราก็ต้องทำความสะอาดซ่อมแซมบ้านนะครับอันนี้คือเรื่องของน้ำ
ค่ะ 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 ก็อยากจะมาค่ะ อย่างเช่นเรื่องพายุเข้านะคะ เราควรอยู่ภายในบริเวณบ้านนะคะ
พายุนะครับ
ค่ะ
มันจะมีผลเนี่ยหลักๆสำหรับอาคารสูงนะครับพอเยอะเนี่ยมันจะเป็นตัวบังบังบังลมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลมธรรมดาอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะพอเยอะปุ๊บเนี่ยลมมาปุ๊บเนี่ยมันสามารถ หักโครงเหล็กลงมาได้ซึ่งตัวนี้อันตรายก็คือ
ค่ะ
บ้านใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับบริเวณป้ายเนี่ยก็ต้องระวังโดยเฉพาะในชุมชนนะครับจริงๆมันมีกฎหมายว่าพวกป้ายเนี่ยมันจะมีข้อกำหนดว่าการสร้างป้ายเนี่ยต้องอยู่ห่างจากพื้นที่บ้านเรือนอะไรประมาณเท่าไหร่แต่ว่าถ้าป้ายที่มันมีก่อนหน้านี้แล้วแล้วอยู่ในที่ชุมชนเนี่ยตรงนี้ต้องระวังนะครับมันมันลงได้แล้วก็ส่วนที่เป็นอาคารสูง
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือหรือบ้านด้วยก็ได้นะครับถ้าลมแรงมากๆเนี่ยพวกหน้าต่างต่างๆจุดที่เป็นจุดรับลมครับผนังคอนกรีตเนี่ยเราไม่ต้องห่วงผนังก่ออิฐไม่ต้องห่วงแต่พวกหน้าต่าง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องมีการยึดทำโครงความมั่นคงแข็งแรงให้มันนะครับในกรณีถ้าพายุมาจริงๆนะครับอันนี้ก็คือต้องระวัง
ค่ะ
นะครับและอะไรที่ถ้าลมเข้ามาแล้วเราวางของอะไรที่มันสามารถร่วงได้จากลมเนี่ยเราก็อาจจะต้องวางไว้ที่ต่ำๆนะครับอันนี้เรื่องของลม
อืม ค่ะก็อย่างที่บอกไว้ค่ะว่าถ้าเกิดเวลาพายุมานะคะหรือคนที่ระวังเลยจุดรับลมนั่นเองบางท่านเนี่ยอาจจะมีหน้าต่างเนาะที่พายุเข้าพอดีนะคะก็อย่าลืมค่ะหาที่ยึดอะไรไว้ให้แน่นๆด้วยนะคะเพื่อป้องกันไว้อ่าแล้วถ้าเกิดอ่าเรื่องแผ่นดินไหวเพราะว่าในกรุงเทพของเราเนี่ยเป็นพื้นชั้นดินอ่อนถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้นี่คือจะผลกระทบมากน้อยยังไงบ้างอะคะ
แผ่นดินไหวนะครับ
ค่ะ
แผ่นดินไหวเนี่ยบ้านเราเนี่ยเริ่มมีการเอ่อ เป็นห่วงเรื่องของแผ่นดินไหวค่อนข้างมากขึ้นเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแผ่นดินไหวรอยเลื่อนต่างๆเนี่ยมีการขยับตัวกันค่อนข้างเยอะนะครับในประเทศไทยนะครับในกรุงเทพเนี่ยรอยเลื่อนเนี่ยไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไม่ได้ผ่านกรุงเทพ
ค่ะ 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 ค่ะ
จริงๆแผ่นดินไหวเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้เกิดที่กรุงเทพดังนั้นผลกระทบมันจะน้อยแต่กรุงเทพเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่ารอยเลื่อนต่างๆรอยเลื่อนแถวกาญจนบุรีเนี่ยเวลามันเกิดการขยับตัวแผ่นดินไหวเนี่ยเปลือกโลกขยับตัวพอขยับปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการปล่อยคือพลังงานออกมาในแนวราบนะแผ่นดินไหวเนี่ยคือการสั่นสะเทือนการเคลื่อนตัวในแนวราบนะครับในแนวราบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขยับปุ๊บการเคลื่อนตัวเนี่ยมันจะส่งเป็นคลื่นมา ในกรุงเทพเนี่ยถึงแม้ไม่ได้อยู่ในโซนแผ่นดินไหวนะครับแต่ว่าเนื่องจากกรุงเทพอย่างที่น้องแจ้งมาคือเป็นดินอ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดินอ่อนนะครับ ข้อเสียของมันก็คือนอกจากเวลาเราก่อสร้างต้องลงเข็มยาวแล้วนะครับ ดินอ่อนเนี่ยมันจะขยายคลื่นแผ่นดินไหวด้วย คือขยายจากสมมติเข้ามาเล็กๆเนี่ยถ้าเจอดินอ่อนปุ๊บมันจะขยายใหญ่
อืมค่ะ ค่ะ
พอขยายใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันจะส่งผลกับโครงสร้างโครงสร้างบ้านเราส่วนใหญ่ในกรุงเทพอยู่บนเข็ม
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
พอส่งผลปุ๊บเข็มโครงสร้างขยับ ขยับอาคารสูงเนี่ยจะรู้สึกสั่นไหวได้ที่ที่บริเวณสูง บ้านส่วนใหญ่จะน้อยนะครับ แต่มีไม่มีนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ส่วนใหญ่จะน้อย อาคารสูงเนี่ยที่สำคัญเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยเวลาเกิดแผ่นดินไหวนะครับ
ค่ะ
ต้องหาที่กำบังอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวปุ๊บเดี๋ยวต้องไปบอกคนนั้นคนนี้เฮ้ยเดี๋ยวต้องหลบไปอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวต้องเก็บของตรงนี้มันไม่ทัน
อ๋อค่ะ
เราหาที่กำบังที่แข็งแรงอย่างเช่นใต้โต๊ะนะครับ มุดเข้าไปเลยอยู่ใต้โต๊ะ อยู่ใต้โต๊ะที่ทำงานหรือที่มีความมั่นคงแข็งแรง
ค่ะ
อุปกรณ์ต่างๆที่ถ้าหากว่ามันร่วงลงมาแล้วอันตรายอย่างแก้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับพยายามอาคารสูงเนี่ยเราไว้ต่ำๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วเราก็หลบนะครับ ไม่ไม่ต้องหนีด้วย ไม่ต้องหนีไปบันไดหนีไฟไปลิฟต์ไม่ต้องไปนะครับ เพราะว่ามันอันตราย
ค่ะ
เวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ย เวลาคนวิ่งเนี่ยบางการทรงตัวจะค่อนข้างยากลำบากนะครับ ก็หลบอย่างเดียวนะครับ
อืม
คือช่วยได้คือหลบอย่างเดียว
คือหลบอย่างเดียวบางคนไม่ทราบไงคะเพราะว่าบางทีแบบแผ่นดินไหวใช่ไหมคะก็คือจะหาที่วิ่งและจะเริ่มวิ่งแล้วเพื่อหาที่กำบังแล้วก็พาตัวเองเนี่ยออกไปจากจุดจุดนั้น
ทำอะไรไม่ได้ ครับ ครับ มันไม่เหมือนไฟไหม้นะไม่เหมือนไฟไหม้ไฟไหม้ต้องวิ่ง
อืมใช่ใช่ ใช่แต่นี่คือแบบก็อันนี้ก็คือความรู้อีกหนึ่งความรู้นะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าเวลาแผ่นดินไหวค่ะหาที่กำบังไว้เลยนะคะก็คือหลบค่ะที่ใต้โต๊ะนะคะหรือว่าอย่าวิ่งค่ะเพราะว่าแรงที่เราวิ่งเนี่ยทำให้อ่าตึกนะคะมันก็คือเคลื่อนไหวไปด้วยนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวในเรื่องไฟไหม้มั่งดีกว่า
ไม่ครับเตรียมอุปกรณ์มาด้วย
อ่าตรงนี้เลย อุปกรณ์มาด้วยนะคะสำหรับตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างก็ได้
จะเล่าเรื่องไฟไหม้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเกิดยังไงบ้าง
อ่าได้ พี่อย่างอย่างไฟไหม้เนี่ยในกรุงเทพเนี่ยค่ะอยากจะทราบค่ะว่าเกิดบ่อยไหม
สถิติที่ผมบอกคราวที่แล้วประมาณพันครั้งใช่ไหม
พันครั้งใช่
ในหนึ่งปี
ในหนึ่งปีใช่ไหมคะต่อพันครั้งทำไมถึงเกิดอะคะพี่เอาจริงๆตามหลักแล้วในกรุงเทพที่เกิดไฟไหม้เพราะถือว่าเยอะมาก
ใช่ครับ ไฟไหม้เนี่ยเกิดได้หลายอย่างมากนะครับเกิดทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไอ้ <laughs> ไม่ใช่ครับส่วนใหญ่คือเกิดจากการความประมาท
ค่ะ ประมาทอ๋อค่ะ
ความประมาทก็คืออย่างไฟไหม้เนี่ย เวลาตามบ้านนะครับ เวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
ค่ะ
การสืบหาว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรได้บ้างเนี่ยค่อนข้างยาก
ค่ะ
แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะโยนไปก่อนว่าไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจร
คือคือนึกอะไรไม่ออกเนี่ยไฟฟ้าลัดวงจรไว้ก่อน
ค่ะ แล้วถามจริงๆเถอะค่ะว่ามันลัดง่ายขนาดนั้นเลยไหมคะ
จริงๆมันก็ไม่ง่ายนะครับ
การเกิดไฟฟ้า
ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วย แต่ยกเว้นว่าถ้าหากว่ามันมีสภาพเสื่อมจริงๆ ว่าบ้านหลังนี้เก่ามาก
อืม
สายไฟเก่ามาก
ค่ะ
เราใช้ไฟแบบเต้ารับตัวหนึ่งเนี่ยเราใช้ไฟพ่วงคอมพิวเตอร์เตารีดอะไรทุกอย่างเนี่ยใช้ไม่เหมาะสมก็เป็นนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้คือเกิดจากการใช้งาน
ค่ะ
นะครับ ก็ไฟไหม้เกิดจากการใช้งานไฟฟ้าลัดวงจร
ค่ะ ค่ะ
ถังแก๊สนะครับ
ถังแก๊ส
หลายๆที่ก็เกิดเยอะ ถังแก๊สเนี่ย
อืม ค่ะ
บ้านเราเนี่ยการทำกับข้าวเนี่ยก็ ยังใช้ถังแก๊สกันค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้จะมีเป็นเขาเรียกว่าเตาไฟฟ้าด้วย เตาไฟฟ้าไม่ใช้ถังแก๊ส แต่มันไม่ค่อยแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนทำข้าวส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบ มันไม่ค่อยแรง
อืม
ถังแก๊สเนี่ยถ้าจะให้ดีนะครับ
ค่ะ
สภาพถังเราเช็คก่อนเลย
ค่ะ
สภาพถังเรียบร้อยไหม
ค่ะ
มอกหรือเปล่า
อืมค่ะ
คือต้องมาตรฐานนะครับ แล้วก็ ตัววาล์วนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้ดีเนี่ยสายสายแก๊สเนี่ยจากถังแก๊สเข้าที่เตานะครับ ควรจะมี
ค่ะ
check valve ตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะ check valve เนี่ยเวลาเราถ้าหากเราไม่มีตัวนี้เนี่ยเวลาเราเปิดถังแก๊สนะครับ แก๊สเนี่ยก็จะวิ่งเข้าสายแล้วก็วิ่งไปออกตรงตรงเตาแก๊สเลยซึ่งเวลาถ้าเกิดมันรั่วเนี่ยมันสามารถรั่วได้เลยนะครับแต่มันจะมีตัว
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
check valve ตัวหนึ่ง check valve เนี่ยมันจะติดอยู่ใกล้ๆกับตัววาล์วถังแก๊สเลย คือเวลาเราเปิดวาล์วถังแก๊สปุ๊บนะครับเราต้องกดกดตัวนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่กดเนี่ยแก๊สก็ยังไม่ออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นมันก็จะป้องกันเรื่องของแก๊สรั่วได้นะครับโฮมโปรก็มีขายครับ
อืม อ๋อ ตรงนี้ก็เช็กนิดหนึ่งเนาะเกี่ยวกับถังแก๊ส
ตัวสองสามร้อย ครับถังแก๊สดูสภาพนะครับ
ใช่ไหมค่ะ
แล้วก็ เรื่องของ คนสูบบุหรี่ก็ระวังในที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอาคารอาคารสาธารณะนะครับ
ค่ะ
สูบบุหรี่หรือว่าไอ้ที่ที่เกี่ยวกับใช้ไฟแช็กเนี่ยต้องระวังบางที่บุหรี่เนี่ยประมาทเห็นว่านิดเดียวนะครับ
ค่ะ
เราบางทีเราดับไม่สนิทเราทิ้งบางทีมันสามารถทำให้เกิดไฟไหม้ได้
อืม ค่ะ
อันนี้ระวัง
อ๋อ บุหรี่ด้วย
อันนี้คือบ้านนะครับ บ้านหรือว่าอาคารแล้วก็ไอ้ที่ดังๆเนี่ยพวก
ค่ะ
พวกสถานท่องเที่ยวสถานบริการที่เพิ่งออกข่าวไอ้พวกนั้นเนี่ยจะเป็นอีกเคสหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดได้ว่าพวกอย่างซานติก้านะครับ พวกนั้นเนี่ยเกิดจากการแสดงไอ้พวกนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะ
วัสดุต่างๆที่เราใช้อะไรพวกนี้ก็ต้องดูด้วยมันทนไฟได้ไหมนะครับเดี๋ยวนี้มีกฎหมายเรื่อง
อืม ค่ะ
การก่อสร้างวัสดุเนี่ยเราต้องเป็นวัสดุทนไฟด้วย ทนไฟไม่ได้ไม่ได้กันไฟนะครับ
วัสดุทนไฟ ค่ะ
คือทนได้ระดับหนึ่ง
อ๋อ อย่างเช่น
สามชั่วโมง
สาม ชั่วโมง คือทนทนเท่านั้น
ทน สามชั่วโมงเนี่ยคือต้องไม่พังไม่เป็นไรสำหรับบางทีคนอยู่ในอาคารสามารถหนีได้
ไม่ อ๋อ ค่ะ สาม ชั่วโมงนะคะ ก็คือให้ทนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นไฟอาจจะแบบไม่รุนแรงมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ครับ อันนี้คือ
อ๋อค่ะ
สาเหตุนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เวลาเกิดไฟไหม้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเป็นไฟไหม้เล็กๆไม่มากนะครับ
ค่ะ
ตามบ้านตามห้างนะครับ ตามอาคารสาธารณะเนี่ย เราก็สามารถใช้อุปกรณ์พวกนี้ดับได้
ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวเราเราดูอุปกรณ์เลยไหมครับ
ค่ะ อ่า ได้เลยนะคะ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ฝนตก
อ่า เดี๋ยวเราให้ทางด้านล่างเลยค่ะเดี๋ยวให้
ก็เดี๋ยว เชิญเลยครับ
อ่า
ค่ะ
เราเห็นกันทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ยกครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเคมีแห้งหรือว่า dry chemical นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นถังดับเพลิง basic สุดเลยที่เราใช้กัน
ตามบ้านหรือเปล่าคะ
ตามบ้านใช้ได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ตามบ้านจะเริ่มมีการติดตั้งเพิ่มมากขึ้น แต่เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมี
อ๋อ
ตัวนี้ดับอะไรได้บ้างนะครับ ดับเพลิงเขาเรียกว่า class A B แล้วก็ C นะครับ เล่าให้ฟังก่อนว่าไอ้คลาสที่เขาแบ่งเนี่ยอย่างคลาส A เนี่ยเศษไม้เศษผ้าเศษกระดาษนะครับเศษไม้เศษผ้าเศษกระดาษเนี่ยคือเป็น แบบว่าธรรมดาทั่วๆไปนะครับตัวนี้ดับได้คลาส B เป็นพวกน้ำมันนะครับน้ำมันอะไรก็ตามที่ติดไฟตัวนี้ก็ดับได้แล้วก็สุดท้ายเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรดับได้ไหมดับได้นะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ
ค่ะ
พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ดับเพราะว่าเวลาฉีดเนี่ยมันจะทิ้งคราบแล้วบางทีมันทำให้อุปกรณ์มันชำรุดเสียหาย
อืม
นะครับตัวนี้เป็นตัว basic สุดนะครับการใช้งานนะครับเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยสำคัญเลยนะครับ เอ่อเราต้องรู้ก่อนว่าเพลิงไหม้เป็นประเภทไหนอยู่ใน
ค่ะ
อยู่ในที่ ที่เขากำหนดหรือเปล่านะครับถ้าเรารู้แล้วว่าเป็นประเภทนี้ปุ๊บเราเลือกใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็เอาถังดับเพลิงนี้มานะครับแล้วก็ มายืนอยู่เหนือลมนะครับเวลาฉีดถังดับเพลิงเนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
<laughs> ยืนอยู่เหนือลม
<laughs> พอดีอยู่ใต้ลม
ใต้ลมไม่ได้
สรุปแล้วโดนหน้าตัวเอง
ใต้ลมมันเข้า ยืนอยู่เหนือลมเสร็จปุ๊บนะตรงนี้เนี่ยจุดแรกเนี่ยเขาเรียกว่าสลักเกลียวนะครับดึง ดึงสลักเกลียวที่เขามีไว้นะครับ ตัวนี้สำคัญที่เขามีไว้เพราะอะไรเพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งจะได้รู้ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มีการใช้งานนะครับรู้ว่ามันมีน้ำยานะครับไอ้ตัวนี้มีน้ำยาด้วยนะครับ
ค่ะ
เสร็จเราดึงดึงปุ๊บออกมาเสร็จเราดึงสาย จับสายดึงออกมาเลยครับ จับสายเนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้เป็นคันบีบนะครับเราฉีดไปที่ไอ้ใต้ฐานของของของเพลิงไหม้นะครับระยะห่างประมาณเมตรถึงสองเมตรนะครับแล้วเราก็บีบบีบให้สุดนะครับบีบไปเลยทีเดียวตัวนี้ใช้ได้ทีเดียวแล้วก็ไปเติมน้ำยาใหม่นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ใช้ได้ทีเดียวนี่เบสิกสุดตามบ้านก็ควรมีไว้นะครับเพราะว่าถังไม่กี่บาทไม่กี่ร้อย มีไว้ใช้เพราะว่าเวลาเกิดเหตุเล็กๆน้อยๆเราใช้พวกนี้ดับได้ สองร้อยเหรอครับสองถังสามถังเหรอครับ อ่าไม่ใช่ครับเอาจริงเหรอครับ ที่ผมขายอยู่ไม่ถึงพัน
<laughs> โอเค
หลัก
แต่ละที่จะไม่เท่ากันเนาะ
คือ อ่าตัวที่สำคัญคือมันเริ่มต้นจริงๆอ๋อต้องต้องดู ค่าขนส่งเขาแพงมั้งครับ <laughs> คือตัวนี้เป็นตัวเบสิกสุดแต่แต่ก็ไปลองลองหาดูตามท้องตลาด
โอเค
คือตัวนี้เนี่ย มันจะมีอีกตัวหนึ่งถ้าซื้อนะครับสำคัญเวลาเราดูถังเคมีแห้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเราดูเอ๊ะยี่ห้อนี้เกวัดอะไรใหม่อยู่บนห้างซื้อเลย มันจะมีเขาเรียกว่า fire rating fire rating คือตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวบอกคุณภาพของสารเคมีข้างในว่าไอสารเคมีที่อยู่ในนี้เนี่ยความสามารถในการดับเพลิงเนี่ยมันดีไหม fire rating ตัวเลขยิ่งสูงสูงอย่างตัวนี้เขาเรียกว่า หก เอ สามสิบ บี หก เอ หมายถึงอะไร หก เอ ก็คือ A ก็คือพวก เชื้อเพลิงธรรมดา เลขหกก็คือเวลาเขาจะเอาตัวเลขมาเนี่ยเขาจะทำการทดสอบโดยเอาไม้มาเรียงกัน แล้วก็จุดไฟเผา แล้วก็เอาตัวนี้มาดับ ถ้าหากว่าอัตราการดับเนี่ยเร็วอยู่ในช่วงที่เขากำหนดเนี่ยเขาก็จะให้ค่าเป็นตัวเลข ยิ่งเลขสูงเนี่ยการดับเพลิงยิ่งดีนะครับ B ก็คือน้ำมัน
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยเขาจะเอาเป็นกระบะโลหะ แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็จุดไฟนะครับ
อืม
ตัวเลขยิ่งสูงยิ่งดีราคาก็จะสูงขึ้น บางที่ไม่ทราบนะครับ เห็นว่าไอ้ถังดับเพลิงสองตัวสองถัง ตัวนี้ถูกกว่า แต่ว่า fire rating มันก็ต่ำกว่าบางคนไม่ทราบเห็นราคาถูกซื้อเลย fire rating ต่ำๆนะครับ เวลาฉีดเนี่ยดับได้ไหมดับได้ แต่ว่าดับยากหน่อยนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ย ก็เลือกสูงๆไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เคมีแห้ง
ค่ะ โอเคแล้วทำไมถังนี้ถึงหน้าตาประหลาดขนาดนี้คะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอไม่ทราบเหมือนกันนะ
แต่รู้ว่ามันคือ ซีโอ ทู
โอเคนะคะอาจจะไม่ทราบนะคะ
คือคือตัวเนี้ย ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ซี โอ ทู นะครับ อันนี้เป็นเคมีแห้ง อันนี้
ค่ะ
ซี โอ ทู เนี่ยต่างกันยังไง หนึ่งนะครับ ราคาแพงกว่า
ค่ะ
นะครับ สองเนี่ย การดับเพลิงเนี่ยเขาดับได้น้อยกว่าตัวนี้ด้วย เขาได้แค่ B กับ C B ก็คือ อะไรครับ น้ำมันนะครับ C ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่า A พวกเศษไม้เศษผ้าเศษกระดาษเนี่ยเขาจะไม่ได้ระบุไว้นะครับ สาเหตุหลักๆเนี่ยไม่ได้ระบุไว้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเวลาฉีด ซี โอ ทู ออกมาเนี่ยแรงดันค่อนข้างสูงนะครับ เวลาสูงเนี่ยเศษกระดาษเนี่ยเราฉีดปุ๊บมันจะปลิว มันก็ไปติดที่อื่นนะครับ มันก็เขาก็เลยไม่ค่อยแนะนำตัวนี้ ตัวนี้มีเกวัดนะครับ ตัวนี้ดูแรงดัน ตัวนี้ไม่มี เราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้เนี่ย ยังไม่ได้ใช้หรือว่าพร้อมใช้งาน รู้ป่ะ ตัวนี้นะครับ นอกจากหนึ่งดูตัวนี้แล้วนะครับ สลักเกลียว สองเนี่ย ถ้าจะเช็คจริงๆเนี่ย ชั่งน้ำหนักอย่างเดียว ตัวนี้คือต้องชั่งน้ำหนัก นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเคมีเอ่อ ซี โอ ทู ขนาด สิบห้า ปอนด์ สิบห้า ปอนด์เนี่ยหมายถึงว่าตัวตัวน้ำยาข้างในมันหนัก สิบห้า ปอนด์ ไม่รวมถังนะครับ แต่ถ้ารวมถังตัวนี้ผมว่าประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด กิโลนะครับ พวกนี้เขาจะเรียกเป็นปอนด์ วิธีการคือเราไปชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนัก บางที่เราไม่ทราบครับ ผมไปโรงงานพวกนี้เนี่ยสภาพถังเรียบร้อยเลยครับ แต่เวลาเราชั่งน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักไม่ไม่ได้ น้ำหนักหายไปครึ่งหนึ่ง หายไปครึ่งหนึ่งก็หมายความว่ามันอาจจะใช้ใช้ได้ก็ได้ แต่เวลาใช้เนี่ยแป๊บเดียวก็หมด มันก็ ถังนี่เป็นถังเหล็กครับแรงดันไม่สูงที่นี่ไม่รู้มีเปล่า ถังสีเขียวลองหาดู สีเขียวเหล็กดับได้ทุกประเภท ดับได้ทุก อ๋อ ของห้างครับ นั่นของห้างไม่ได้เอามา อันนี้ของเอามาเองครับ เอามาเองครับ สีเขียว สีฟ้า เดี๋ยวนี้มีหมดครับ ก็ตัวนี้เขาเรียกว่าระบบสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะครับ บนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตู้ Fire Alarm Control Panel หรือว่า Fire Control Panel ตัวนี้เป็นตู้ควบคุมสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ อันนี้เหมาะสำหรับพวกห้างหรือว่าพวกอาคารขนาดใหญ่นะครับตามบ้านจะไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ไว้ที่ห้องควบคุมห้องวิศวกร ห้องวิศวกรรมต่างๆเนี่ย เวลาเกิดเหตุปุ๊บจะมาโชว์ตรงนี้ อย่างห้างใหญ่ๆขออนุญาตนะครับ เวลาเกิดบางจุดเนี่ยนะครับ ทางคนที่ดูแลเนี่ยบางทีเขาไม่ได้อยู่ทุกจุดเขาก็จะไม่ทราบว่าจุดไหนบ้าง แต่มันจะมีห้องควบคุม เขาก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยสมมุติถ้าเกิดเหตุปุ๊บไฟมันก็จะโชว์ว่าบริเวณนี้เกิดเหตุนะครับส่งช่างไปดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ
พอไปดูปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้เขาจะแจ้งว่าเออตรงนี้เกิดโซนนี้โซนนี้เกิดอะไรยังไงบ้าง ตัวนี้มันจะรับสัญญาณมาจากพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้นะครับ พวกนี้เนี่ยเราก็ไปติดตามชั้นต่างๆ จุดที่อันตรายนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ มันจะมีอยู่สี่แถวนะครับ จริงๆเราเดี๋ยวผมจะอธิบายแค่แถวเดียว เพราะว่าอย่างนี้เขายกตัวอย่างให้ดูว่าสมมติมีอยู่สี่ตึกสี่ชั้นเงี้ย อันนี้คือชั้นหนึ่งติดติดพวกนี้ อันนี้ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับ แล้วก็เดินสายมารวมกัน อย่างชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ดูว่าอย่างตัวแรกเขาเรียกว่าเป็น Pull Manual Pull Manual ก็คือสัญญาณแจ้งเหตุ สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ด้วยมือ นะครับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ด้วยมือหมายความว่าไง
ค่ะ
หมายความว่าเวลาเกิดเหตุขึ้นมานะครับ มันจะไม่ดังนะครับ เราต้องวิ่งมาแล้วก็มา